ဘလဂီဒပူဒောဝဲဒီဘတ်ကိုဖို့ဘလဂိုအီတာကစော်တီဖာခဲလဒပူဒောဝဲတိ့ဟိုကြီးဒီနိကလောဝဲဒါတာကစောဘာခါဒိုယူကရိန်းဒိုရုရှားအတာရီတာလူလော့နောကောခီဘီဒီချိုဘာတာမီတာခူကေထောလာချိုခရစ်ဒိညောဒီဘာမမ်နူကိုဇာလေကောလေယူကရိန်းအတာပါသာဒီပနာပတ်ဒီလော့မေမီလေရုရှားဟောနီဒီအတာပါသာဒီပနာပတ်ဒီဘာမမ်နူကိုဇာလေအတာခီသောတာလူ့ဘန်းခါနီဒီ จุ๊ยก็ถือก็ทำหรอกนาะกรรมังก็ออกว่าทีกว่าก็ก็ชี้เดี๋ยวเราเอาคูาต่ตายนียน้ดื้อน้ำไม่กี่ย่าไม่กี่ประตูโดดตัดสีบ่ะนาะตัางสอดคล้ายนเดออย่างที่นิวเดลาดเลยไทยรัฐเอาไวก้กล้วยเราขบับไม่ได้เพตาถูกหัวเนี่ยอีกอากูตโต้เทวิดาทรัมป์พับแผนซัมมิตปูตินที่บูดาเปสต์ทำเนียบเขาลั่นไม่มีแผนพบกันในเร็วๆนี้เอาไว้ในไม่ทางซ้อคูตโต้เทวิววดาเลยทรัมป์หนีตัวคู่นี่เดอ เอาวอุด้ตัต่อไเลก็ที่รตัดอปูตินเลบูดาเปสฮังการีอะก็เลตัดส่งตคินนยะตบุบาซัตวนากตเดวิดาใครเนี่ยอะตาป่าปลาลาปูกิเลก็ที่เรอตานี่ตะเกีร์ทอาลาสคลีบ้าเดวิดาตั้งซอยเลยวดาเพคิชิคีเดชิคีโคิชิเยเพหกวอาคินาริคิชิลุยปนิเนี่ยอ๋ออืมอาวนเดอเยชวมตาตากะบากเกี่ทอาตะค่ค่ le aware trumlor putin ที่เราอาจจะทราบว่าจะชมปณตตะรีและอริตุลาที่เราทราบว่ามีมีไว้ด้านเลอโกคูคขีกาตาที่ตะโลบรรลุเราทราบว่าตะคาขาหลอหนอตาเลนตาที่ตะโลบรรลุบาเนี่ยที่กษัตริย์นาคีอบรูบาเนี่ยเตตาท่อดกาดมีดกา2จะจานิ2ในกนาเราทราบว่าตางก็สอบเวดาและอเมริกันนอทูทเวดาแพมหาคิชเตอร์เดชีกิงทูติเย เลฮีวาดีดอเวปาบามูบาดาปาพลอตเวเลโดนอตทรัมโดวลาดิเมียร์ปูตินเลอเวอุดอตาตอปาและกัทธิวตาพระอาซูครีนี้เพมหาตนุยบอโดทรัมนี่ปาพลอตไว้ได้เลอ่าตะอาริกินวิอตอปุบานีอเวกัทธิลอไปได้อัตตะโดรัสเซียกอคูเลบูดาเปสเลฮังการีอโกบาซาดากิโดตาลีเดคานีเลฮีวาปาบามูบาดาเนี่ยดิเตวดาเล อ่าตึกเกยโซเลบะอคอมยอดนีーー่แพโซคลินนี่บ่กิไห้แต่ที่หล่อตาบ้านนี่อ๋อวีบลอนี่ตะกะโซนี่กวยกะดอกเวะที่ด้านนอกก็เอ่อกอคิบิอีอัตตาตุบะเอ่อเลบะหลอกเว้าด่าบ่เลกบ้ามากเว้านี่เอ่อแต่คือเลทรัมป์ดอปูตินที่หล่อตาบานนี้ละอเมริกาก็ปะนอมักโกรูบิโออเวเมเวทที่กูกอกกา เอเวก,กโลโคนี่เด้อก็ที่เราเวดา,าตาโดนสุกี้ลาฟรอฟรัสเซียเอเวกลูกโคเลิ่ลต,ตัดนุญญย้นยน่าเชื่อหรอเวดาบาซาตานกี้ที่ว่าป่าพราดทอซีโกกะโดเวเทวดาตาขีไก่เนี่ยกระตูหลอตาเล่อฟองนะเนาะโดนไมตากระตูเลอ่อาโยาเทวดาพูดคุยกันอย่างมีประสิทธิภาพ อาไม่ตากระตูสกุลสะเลอุดตากเกทอปาทอริมาเดเวอคนสนใจตอนนี้เลือกว่ามขี้ไก่กัที่ลอตาอาววานี้จะรู้หรือเ่าที่อนี้แล้วอานนี่คอมยยเป็นดูตะกุกโกเป็นดูที่คือโคกาเวกลูโดที่คือโคกาเวกลูนี่ก็ที่ลอตานี่เดอะแต่เกทอสาโชบาวีตอนนี้เนาะแล้วก็คู่อุปตอนนากินแล้วก็ที่ลอตาแต่เกทอซิกโกเลบ้านนี่หรออ วิบลนี่เดอร์ต้าวีต้าครูคอนี้และอลอที่ลอเชคอนี่เดอเอาเวที่ว่าจะกบ่าดูตะป่าเปาได้บ้เนาะเล่ไวท์เฮาส์ตะปานี่เออเริมเนื้อโคเล่ละตัวเวอ่ตาอ้พวกคีปป์โตนี่ที่หลอตาเริบ้านนี่เริ่มเนื้อคต่อะไรนี้เออเล่ไวท์เฮาส์ตะป่าเราเวได้บ้านนี่โอ้จะมีการตะหนเจนเว่ได้เล่ความแตกต่างสำคัญระหว่างข้อเสนอของสหรัฐ และเงื่อนไขเบื้องต้นของรัสเซียที่นี้เตวดาตาตโลบปลุหลอกราบบาและอเมริกาอัตาเกอคือท่องไปได้และรัสเซียอุตกปาดอรัสเซียตะตกปาตนากีอัตาลูบาอ่าบ้าขาดต้ามึงตาคืออรีรกูหลุตบโลใหญ่นี้ก็คีบในี่นอัตาที่ตโลบปลุหลอกราบบาเทวดาอืมอาโคตรตอานหนิ บาตัตัยเวดได้เหรอครบโรเลยกอคีบิอัตราที่ตลกกันลูหลอกสาบ่าคูตันตอนนี้ดือฮาวอกุ่ยเวดตาอู้พูดแล้วก็เกเฮอเวดตะเพยอสุครีนี่หรอต่างซ้อกุ่ยก็โดเวจเตเวดได้เหรออ่าเพลราโทที่คือตอเพยอปูกุ่ยนี่เดอะบอจิบาเลยตาอู้พูดอ่าอปูเนาะเพนนี่เดโดนดความนี่อันล็อกจับปปลาโทเวดได้หรอเพยติชีคุตออปูกุ่ยเนาะ หนอเอาไว้ปราพระ้ได้เลยกักที่หไว้ไดาตาดน่ปูจินเลอบูดาเปสหละฮังการวิวิควีบลอนี่เดอเอาไว้กัตตูตะกู้ไดาตาโน่เซเลนสกี้เลือดทวานเนี้ยอ๋อหนึ่งวันก่อนที่จะอ๋อโอเคเอาไว้ปราพระท้าชูไว้ได้เตวดาตาชิคุตอนนี้สร้างที่หนอตาดอ่ปูจินเอาไว้เตวดาใจเนี่วีบลอนี่เดอเอาไว้ที่หนอตาโอ่าวินาสุเอาไว้ที่รอชูใต้หลังจากนั้นหนึ่งวัน อ๋อโอเคอเวตที headache, we, A we. A we, 8, nah we, ่เราชูตาดอเซลินสกีเดฟเราวิมัต์เนาะอเวให้ปากพราเข้ากระโดดไว้ได้เหรอตากระทิบเราตาดอปูจินเนาะหรือบูดาเปสต์หรือตาเซกโตคินด้วยอีกอะตอนี่หรออืมอเวคอมมูนิตี้คอปโลลาเวชูตาดอเซลินสกีนี่ชูมดตาเหรออเวดากับเทโลศักินคขาอุ๊ยบลอนนี่อเวเฮทเทเวดาวูอเวคอมมูนิตี้เตยวดาปาลีโอเค เยูเครนก็บปนี่ะอาตมนี่ตลเจจจอกแต่เนี่อเวเตดโอเคม่ม่จานี่เดคินเนื้อตอกตักหินตักินตกโตินไฟอีกเลยตตะกุดออ่ารัสเซียอากู้เลบูดาเปสเนี่ยเหรอยิ่งชุบตากรรมตาเจจานี่อ่าภาซาตนาวินเี่ยตั้งซอนี่คุยกันด้วได้ตนอนนอนเจ๊เจ๊อีเวทาเลยเพอทรัมที่เราตายเรปูตินเอาตัสุดที่เราตายอเซเลนสกี อาเซอร์ก็ตการ์นี้ตากต็โตเรยีกเกรยนโลเกี่ก็โดเตเวนบ้านชาตนักกินนี้เดลยเลยต่างสอดละอันดุตุทอทอนี่งพัฒนาหูป่าพลาวเด้านนอตักาบากุยเราเวด้านเลยอยู่โปรเตเวนเวด้านระหวานน่างเนาะการอ่าการเจรจาระหว่างเขากับเซเลนสกี้เป็นการโต้เถียงเสียงดังเนาะเมตากระโตกรีโลต,ต,แลลตาแล้วก็รู้สอดรู้มาเลเซเลนสกี้กับทรัมป์อับเบอร์เจิร์นี่อ่าดยแรงข่าวชี้ว่าทรัมป์พยายามผลักดัน ให้เซเลนสกี้ยอมสละพื้นที่ขนาดใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกของแคว้นดเนสกับลูฮานส์ที่อันนี้เทวดาเลือราต,าตักตะตูตกุอากาศโดเซเลนสกี้นี่ทรัมป์นี่เอาไว้บ้าสามเาไว้ได้ที่ต่อเลยปูตินตาบ้าสาม,มอ่อเคยเวด้เลยเซเลนสกี้นี่เทว,นะว,วเดาเลอนักับบ้าฮิลล์กุนตาลอาตาเลยเลออาเมวได้าอนเนสก์แล้วไวด้เล่มือโทษกับป้าแค่เหรอ วีบร้อนี้ดอลล์ลูฮังสเต็เกปังนักบ้าป้าเต็มคุยซิโคเดเวดาอืมอาคุณตาตอนนี้อ่าเลยตั้งที่คาคุณนี่เด้อบ้าตาติยาเวเลยเซเลนสกี้ตั้งทีตาเวเตเวดาทอมบูลอเลยทำมีบ้าฮิีลกคุยตาทีตากอดดอกีดอกฮอลรัสเซียจูบุตาฮิ่ลกตะเกบาเตเวดาทอมบูลออาคุณตาตอนนี้เด้อไปที่บ้านเลยอาทรัมตั้งที่เอาเวรูเกเล์ ปกติจะแล้วเขาเลยกลมมือไว้ได้เซเลนสกีอันหน้าเลยที่เราคุยดเขดีตอเดินต้ตุอยใต้ยานีก็วิกเตะุยด้เวจิจานีนี่เอออาคตาระดีตอดี่เตนเหรอหนอไว้ได้บมเมโอเลยเซเลนสกีอันรอดมันน่าเบื่อนะหนอนเกลโกคู่ต่างกาเพนเปอร์นดเซิ์ต่อขาหนที่น่กโกผ่าเล็บากวนไปที่เราคุยเรื่องดีได้จิบูต้าวนนเกลาดาตาเาโมีเาโฮตผ่านดูตะคา อา,าคั้วตตางๆด้ตากะโซกุดดยเดอร์เวนเจวดาเซเลนสกี้ยืยนยันมาตลอดอลยูเครนไม่สามารถยกพื้นที่บางส่วนของดอนบาสที่พวกเขายัางคงควบคุมอยู่ให้กับรัสเซียได้ที่อันนี้นเนาะเซเลนสกี้ตนาคีเตวดาดเลดอนบาสอาตาลลอตาเกเลอาฮอกกอวเนาะประกอบไปด้วเลดูฮันส์เดอโดอเนสตีท่านี้ตนเตวดาเลปเปตเฮลลอกุยเลดเปนดูอปนดาอัจจิบูบา บ่มีโกดอะไรเอาเวเตมตะเลยรัสเซียก็ปูไว้ดาตั้งรอตี้ผ้านี้กับป่าลาเวด้าสื่อมื้อซี่โบลาอิบาชูดอกอู้ฮู้ไรดอกเวด้าสุเมญะตรีนี่ลอเอ่อเซเลนสกีเนี่ยคือคอมเมตานน่ะนี่รัสเซียตัวอบะมันมีให้หลอกวิทยาเกเนี่ยรอตี้หลอเวเฮออุเวลาเพลนี่นี่เดสื่อมื้อเดซี่โบเพนนี่มื้อตณีอัสามีแล้วบ่เข้าว่าเวเฮอก็ตัวก็ลอรันตาเลือล่ะติจันนี่บ่ เซเลนสกี้เนี่ดีตบ้าตาตุเหลือเขาคูข้อดีนอเนตกบา้าต่อมาในวันจันทร์ที่20ในทรัมป์ได้รับข้อเสนอหยุดยิงที่ได้รับการเสนอจากรัฐบาลเคียบและผู้นํายุโรปซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อระง,งับการต่อสู้ให้หยุดอยู่ที่แนวรบปัจจุบันแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่รัสเซียต้านมาตลอด,ดลเดวดเลพลาททอาคิชิเดอร์โดนัลด์ทรัมป์เอาเวดูนีบ่บาเวได้ ตาทโตตาดูิเง้ยเลเขียอับดูนาะเลเซเลนสกีตะกบาดอลร์ยุโรปตะกบาแต่วดาได้เลือกปูดอปตาตตปาเลคาคอีตาลล่าเลอกตาดูตาอยากเกทีนี่เด้อปะกปติทูออกเนาที่ตอนเประกาศท่องประตูตามือตาคืออัเรียกลบ้าซาตนากีแต่วดาเมตาเรดคาเลรัสเซียตนากีซมเมอว้าดทอบูซิก่อนนี่หรอนี่ที่ตานด้เ็เต้นนี่หรอเนาะ အာအဝဲလရက်စျန်ဒီဒိကလေဒီလေအဝဲလိုဘအဝဲဒါယူကရိန်းအတတော်တိန့်ပါနီးတဟိယခါပါဖေကိုဘောနဲ့နော်လာဝဲကတူသကူတတ်တော့အာဒိုနောထရမ့်နီးအဝဲမာတန်ခိုင်ရောမာတန်ခိုင်ရောအခေါ်ပြောနေမိတတူဒီမဘဝတန်ခိုင်ပါနီးဒီလေဒီလေအဝဲတကတူသကူတတ်မူတခုတော့အဝဲယူကရိန်းနော်တိုဘောပါနီးလောอืมအခေါ်တတ်တော်နိဒာ เอ่อเครมลิงอควาเกตูลดิมิทรีเปลคอฟนี่เอาเวเดวิตาจิจาอีเนาะปตาลูบานี่เปปาพราทวีปาพราทกี่หรอเอ่อรัสเซียทางป่าบ่เอาความยอมปลูบาดอนบาสอตาลอซีดไฟนี่เปปาพราทวีปาพราทกี่หรอโดเมซิกัวเว้าปตัปปาซาเลือมูชูตะคาเลือเปนซอตเลโอบาดนี่หรออกูตันตอนนี่ตาลอตักเนตที่ตะแฟนี่ยูเครนอัตตุกับบาหารั้วกุ๋ยกับบาปาทีนี่กว่าเคลือนนี่หรอ อืมแต่ขนาดต่ากว่ารอยเต็นนะเนาะวิบลอนี่เดอร์เลอร์เซกิลาฟรอฟอาไว้ม่ไว้ด้รัสเซียที่กือก็ว่าเวกูเอาไวสิไว้ได้ใจเจวิดารัสเซียสนใจเพียงสันติภาพยั่งยืนในระยะยาวเท่านั้นโดยสื่อความหมายว่าการระงับแนวรบเอาไว้ในระดับปัจจุบันจะเป็นเพียงการหยุดยิงชั่วคราวเท่านั้นเนาะเซกิลาฟรอฟนี่เอาไว้เจวิดาคือใครตาเลรัสเซียอตาเซนอูดาตาเทตมิล เล่เปิดดกตู่ดอกตาประตูตาขาเล่อาเรืออักเลือาโคตอนนี้เตววด้านก็ประตูกุยชตาดึตาอยาเลยตาเหมยาเอาไว้นยไม่ได้ตามือตาคือติวโจตรลอู้ผูก็พอหรอเออเอาไว้เนีเตกระโดดได้จิใจนี่เนาะตาตันูลว่าหว่าตาโตาเกเรนี่ยเตงไว้แคเล์แค่จอไม่หยาอืมวีบอนี่นอนรับับรอกีเหรอเอาไว้กระตูกระโดดไมวได้จิตใจอีกเตววด้าตาบีบูเจอตัวละเกตฮอสา นี่เนาะกบ้าอู่ดอตาคือเราบาเชออะโคตานี้เทวดาอเวออีมีเวลาตาเลรัสเซียคือเท่าเวลาท่อบูเนาะเลือกคือดอตาลอเลรัสเซียปะปะนอคาเวหรือเอาอู่ดาดอนบาสตาลอติธภาพดีกบ้ามีตาลอเลอักเคโรเวดารัสเซียตาดอตาลอเวณียูเครนตะปะฮูเกเลลุตุกบ้าบาเนาะตะปะอู่ดอตาซูกูเวเพลนี่ติธภาพบา เออคอบเลื่องเล่าลาฟรอฟอัตาป่าพลาดาดาาัดอีกใครนี่เด้อยูเครนอากองโดยูโรปอากองที่เดินผ่านตะนาวเออลอาตุลลุไม่ได้ตัดสิสิ่งก็บาอืมเอาเว้นนี่เดือดตั้งโซ่เกวิด้เจ็ดจานนี่วีบล้อนนี่เด้อลาคาเตอร์ตเตวิดาก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารผู้นำยุโรปออกแถลงการร่วมกับเซเลนสกี้โดยระบุว่าการเจรจาใดๆที่จะยุติสงครามในยูเครน ควรเริ่มต้นด้วยการระงับแนวรบเอาไว้ในพื้นที่ปัจจุบันและกล่าวหารัสเซียว่าไม่จริงจังกับการสร้างสันติภาพหลอนเทเวเดนแพลบุคินีแพลปูกุยเดอร์ยุโรปอัธิโกติธาพาดอเซเลนสกี้อูเครนอากโกเอาไว้ให้ปากปลาท่อเวนด้าเทเวเดนเลตาเกิดตูตูตาบตูตาขาเลตมีลาลาเมกินีกับบ้าซาท่อชูอตตาเลตาดึกกระเคยนี่กับบ้าอู้วิอุ้มพวกชูปาเจอ อเวนิมะนี่เจวิดาประกาศโทกตู่ตระกูลต่ำปัจจุบันตะขาดรีหลออะคุตะโดอเวเปเปตัสิกโกเมดารัสเซียปดูเจวิดานปวันทินพานีแต่มีพลาราภาษาต่ำนูตาคือลอจุลโลทโนโกภาอืมถ้ากระซอนี่คือว่าติเพณีหลออ่าแต่รู้ว่าต่ำนูตาคือลอจุลโลทโภบะหลอบัมดิครูตะเลตา เนี่ยที่เหี่ยวทีกเนี่ยเอาเว้นี่หอเมตากว่าจาดเตอรตะคาแล้วรัสเซียเนี่ยดูป่าพลาทออัตตาตปากเลยไม่ชื่ดิตดีเจเมื่อก่อนนี่ดีเลงดีเลงเอว้ก็บ้านีตาเอตาเกลาปามันนอกไว้ได้ที่ะากระบเกลอทอัตาอันนี้มาหนีตาปิดถึงตาขาที่ะพากรบเกลท่าไว้ได้นี่อ้เอมแต่ไข่ตาก้ออเนาะ ตันคาตาก้ตาหุ่นในชู้ป่าจีวกาก้วิบลาเนเดอกับเปิรกโอปาตาตาลอเวนีแต่น่าจะไม่ตาอีกอบานอจะไม่ตาอีกอบาอาตาเนย์คว่าคว่ากันเล่นอยู่อนดนบินอย่างนี้มันจะเล่นยังไงก็เก่งตาลาเล็บฟานแบบนี้อย่างเอออาโกนสตอนดนี้ตาใครตาพักกว่าจ่ะเนโตดอพารีโคปูตินเนี่ยดู้องโคโนซูเนาะแตะมาโนโก็บามาเวเนี่ยดูเอซิสอ นแต่ะเเ่มลอชาคุชชาว่้านงานนี่ยัตตาปัดนกว่านักว่านี่เรียบบาลอเนาะกวาก็โอตุโอหลอตามยูะหออาคนนี้เดิจิชชมว่าตลยเอาเวอเมริกามิตเกียวมาดูช่งน่กโกดุมาเลยกวากับประตูอัปตหมยุโรปอัทีโกตละเกกออบออดูบีอาบนาเกอัตาปกติที่มาเลยอากรีบบาเนาะเลกเออเวคูเกไว้ได้ดรือร um ัสเซียดูตึนยอบาเนาะตึยอบาอาคนจะนักว่าละอาโทษทุ่ดอ รัสเซียใคยอู้นี่ดีจีชมน่ะก็มีอเมริกาหอกบ้านฉันนักิดอาไม่เมื่อควคู่ล่กันดูป็นเรืบ้บไม่เม่อนกันน่ดีชมนเอาเวลตำมาตานจบ้าเนาะตมาทันจบ้าไม่มาทานจุดีชมน่ะก็าจะเปลี่ยนว้ายีดีจิจานี่หมอโอเคแต่มีเกินลาดต่ตะกาดอกตะการดีชมน่ะเลยอ่าอัตราที่เริ่มปนหาตเพิ่มมาดูขุดค้าลอกบ้านดูโคตาแล่ละอเมริกาเอ่อตะคุยรอเรื่องนูบา เออ mean กูตายิตักลูลิบิตี้อ่ะว่ากูบ่โอเคเอาเว้ยเมวดาไทยรันออนไลน์อตากสอนเลยหินนี่ดาเดอตีติโกตีติพันธ์นี่อ๋อปากหลังก็อยู่เท่ล้อแต่